เพจผู้แปล Fanta มังงะมอกาว สนับสนุนเพจผู้แปลได้นะครับ
ร้านเหล้าลิงตาง ตึกตึก แจ่มไปเลยพวกมึง เท่าแก่ คุณดูนี่สิ แทนแทนแทนลูกค้าลูกอมแบรนด์นำเข้ามาด้วย น่ากินมากๆเลย มา เดี๋ยวฉันจะแกะให้คุณลองชิมเม็ดหนึ่งนะ ไม่ต้อง ฉันไม่กิน งานฉันกินเองก็ได้ อย่ามาเสียใจทีหลังก็แล้วกัน มีแค่2 เม็ดเอง งั้นจะกินคนเดียวก็ได้ เดี๋ยวก่อน เงินเดือนของเธอเดือนนี้ ฉันจะโอนให้เธอล่วงหน้าก่อนแล้วกันนะ ต่อไปก็ไม่ต้องมาทำงานแล้ว เมื่อวันก่อนเคสโทรศัพท์นั้นเอามาคืนฉันเถอะ เธอเก็บเอาไว้ก็ไม่มีประโยชน์หรอก เท่าแก่ นี่ฉันทำอะไรผิดหรอคะ ลูกพี่นี่สุดยอดไปเลย เดี๋ยวถ่ายอีกสัก 2-3 รูปนะ จะไปไหนล่ะจ๊ะ ไปสนุกต่อกับพี่ไหมล่ะสาวน้อย เดี๋ยวฉันถึงโรงแรมแล้วจะไลฟ์สดให้ดู ไหนพี่เคยบอกว่าพี่เสร็จไวยังไงล่ะ ให้ฉันไปแทนไม่ดีกว่าเหรอ <coughs> ฉันว่าให้ฉันไปแทนก็ไม่เลวเหมือนกันนะ เฮ้ย ไอ้พวกสวะ พวกแกที่เสร็จไวของฉันน่ะกว่าจะเสร็จนานเว้ย เอ้ย ไม่ใช่ละมั้ง ของฉันมีใบรับรองจากแพทย์เลยนะ ไม่เชื่อ พวกนายก็ลองดูสิ เอ๊ะ บทลงโทษในการทำผิดกฎหมายมาตรา 42 ข้อที่ 2 อ่านข้อที่ 6 เลย ถ้ามองแอบถ่ายดักฟังละเมิดความเป็นส่วนตัวของผู้อื่น โทษจำคุกไม่เกิน 3 เดือน ค่าปรับไม่เกิน 100,000 หรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้ามองแอบถ่าย <laughs> เพราะฉะนั้น นายจะลบด้วยตัวเองหรือให้ฉันลงมือ ลบอะไร ฉันยังไม่ได้ถ่ายอะไรเลย สงสัยความจำจะเสื่อม งั้นไม่เป็นไร ปุบ ดื่มโค้กสักแก้ว แล้วค่อยๆคิดนะ ฉันจะรอจนกว่านายคิดออก โถพี่ชาย ฉันเพิ่งเคยทำครั้งนี้เป็นครั้งแรก ฉันผิดไปแล้ว ลบภาพ โอเค งั้นพวกนายดื่มกันต่อเถอะ ส่วนโค้กฉันจะแถมให้ ส่วนขวดเนี่ย ขวดละ200นะ ก็อย่าลืมจ่ายเงินด้วยล่ะ พวกเราไม่ได้สั่งอันนี้ นายน่าจะจำผิดหรือเปล่า ถ้างั้นฉันจะช่วยรินให้นายแก้วหนึ่งดีไหม ไม่ต้องไม่ต้อง พวกเรารินเองได้ ตุบ กึก เกิดอะไรขึ้นเต่าแก ไฟดับเหรอ เราปิดร้านก่อนเวลาครับ ไม่ต้องจ่ายเงินกลับกันไปได้เลย แกลก เอ๊ะ ขอบคุณค่ะ รับใบปลิวมีส่วนลด 20% นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เหล้าของร้านเราสุดยอดที่สุดในย่านนี้เลยนะ ร้านเหล้าของเรายินดีต้อนรับค่ะ ไม่ต้องแจกแล้ว เธอไม่เกี่ยวข้องอะไรกับร้านเราแล้ว เธอรีบกลับไปเถอะ คุณมีสิทธิ์อะไร มีสิทธิ์อะไรมาไล่ฉัน ไม่เกี่ยวข้องก็ไม่ต้องเกี่ยวข้องสิโว้ย คิดว่าตัวเองใหญ่มาจากไหนกัน ถ้าฉันอยากจะแจกฉันก็จะแจก ก็ได้ งั้นฉันถามเธอหน่อย ถ้าเธออยากได้เหล้าในโกดัง คิดว่าแค่ขอของฉันแล้วฉันจะให้เธอไหม ทำไมถึงต้องเป็นขโมยด้วย คุณหาว่าฉันขโมยเหล้าเหรอ ฟุบ กุญแจโกดังมีแค่2ดอก ฉันไม่ได้หยิบไป เธอก็ไม่ได้หยิบไป งั้นเหล้าพวกนั้นมันมีขางอกออกมาเดินเองได้หรือไง คุณสงสัยว่าฉันเป็นขโมยเหรอ คุณคิดว่าฉันจะขโมยของคุณจริงๆเหรอ คิดสิ เจ้าอี้ ฉันไม่อยากเห็นนายอีกแล้ว ฟุบ เอ๊ะ เจ้า วิหลาน ฟุบ ฟิว เอ๊ะ วิหลาน เอ๊ะ หายไปไหน ฟุบ เอ้า ฟิว ปัว <coughs> เออ ฟุบ เหล้าที่หายไปจากร้านเรานี่ มาอยู่ที่นี่หมดเลย ฟุบ หยุด นายชนะอีกแล้ว คนแก่อย่างฉันแพ้จนไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ของสิ่งนี้พวกเด็กวัยรุ่นอย่างนายน่าจะชอบฉันให้นายก็แล้วกัน ลองใช้ดูสิ บางทีอาจจะนำความโชคดีมาให้นายก็ได้นะ3 วันก่อนมีชายสูงวัยแปลกๆคนหนึ่งแพ้เกมฉันเลยให้เคสโทรศัพท์ฉันมา2 อัน พอยี่หลวนเห็นเขาก็ชอบเลยขอฉันไปอันนึง หลังจากนั้นร้านเหล้าก็เริ่มมีแต่เรื่องแปลกๆเกิดขึ้น เริ่มจากมีเหล้าและเครื่องดื่มหายไปโดยไม่มีร่องรอย ต่อมาก็เป็นขวดเหล้าและยังมีกลายร่างเป็นปีศาจต่อหน้าฉันอีก ฉันเลยจะขอเคสโทรศัพท์คืนมาแล้วให้ยี่หลวนออกไปจากร้านเหล้าซะเพื่อความปลอดภัย แต่คิดไม่ถึงว่าจะช้าไปก้าวหนึ่ง หรือนี่มันโคตรจะโชคดีไปเลยวะ เอ๊ะ ยี่หลวน ยี่หลวน ฉันเดินสำรวจไปรอบ2 ชั่วโมงเต็มเพื่อว่าจะเจอยี่หลวน ฉันไม่รู้ว่าที่นี่มันคือโลกแห่งความจริงหรือว่าโลกไหนกันแน่ ฉันรู้เพียงแค่ว่าตัวเอง ไม่สามารถปกป้องยี่หลวนไว้ได้ ฉันจะไม่หยุดตามหา ยี่หลวน ฉันเจ้าอี้รอฉันหน่อยนะ แต่ยิ่งไปกว่านั้น ฉันแค่หวังว่าการทะลุมิติมาครั้งนี้ จะไม่เลวร้ายไปยิ่งกว่าเหล้าที่กลายเป็นปีศาจพวกนั้น และเมื่อเสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้น ทุกอย่างจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม ฟุบ ยี่หลวน ยี่หลวน ฟุบ เอ๊ะ เออ เจ้าอี้ในที่สุดฉันก็เจอนายสักที ไม่ ฉันเปล่านะ โอ๊ย นี่นายจะบอกว่าเรื่องทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับเคสโทรศัพท์ที่คนชรานั้นให้มาหรอ เรื่องมันเกินจริงไปหน่อยมั้ง งั้นฉันมาที่นี่ได้ยังไง ก่อนหน้านั้นฉันกำลังขัดชักโครกอยู่ที่บ้านในเมืองมอสโก ไม่ได้ยุ่งอะไรเกี่ยวกับโทรศัพท์นายเลย ก็ปกติคนบาปต่อให้ล้างบาปยังไง มันก็ยังลงนรกอยู่ดี นี่นายพูดดีๆกับฉันมันจะตายหรือไง ฉันเป็นพี่สาวนายนะ เอ๊ะ ว้าว นายเป็นคนทำเหรอ ใช้ได้เลยนี่ แต่ว่าเล็กขนาดนี้มองจากไกลๆใครจะเห็นคงไม่เห็นหรอก ไม่ได้จะว่านายนะน้องชาย แต่เวลานี้นายควรจะฟังพี่สาวอย่างฉัน เพราะฉันน่ะมีพรสวรรค์ด้านนี้ โทรศัพท์เล่า และฉันว่ามันต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกันแน่ๆ ฉันว่าน่าจะเป็นรูปภาพ สาวอี้เดือนหน้าพี่จะกลับประเทศ นายอย่าลืมมารับพี่สาวคนสวยที่สนามบินด้วยนะ ฉันใส่ชุดนี้นะ ไม่รู้จักทางไปสนามบิน เพราะเรื่องนี้ทั้งหมดที่เกิดขึ้น เพราะรูปภาพในโทรศัพท์นาย เอาโทรศัพท์ของนายมาให้พี่เดี๋ยวนี้ พี่จะทำให้ดูเอง พอเถอะ ที่พี่พูดมาฉันลองหมดแล้ว แล้วก็ถ้าใช่ เพราะต้องลงน้ำไปช่วยแม่หมูขึ้นมาแล้วก็โทรศัพท์ก็คงไม่ตกน้ำหรอกนะ ขวับ โอ๊ย ทำบ้าอะไรเนี่ย พี่เป็นหมาเหรอ ก็ใครให้นายว่าฉันเป็นหมูล่ะ โอ๊ย ฮะ หายไปแล้ว ฮะ เอาจี้ เอ๊ะ ฉันกลับมาแล้ว เท่าแก เท่าแก โอ๊ย ไม่เป็นไรเท่าแก่ฉันไม่เจ็บเลยสักนิด ฉันพร้อมแล้ว งั้นฉันจะใส่แล้วนะ อดทนหน่อยนะ เธอบอกว่าไม่เจ็บไม่ใช่เหรอ ถ้างั้นเอาอีกสักรอบไหมล่ะ ถ้าไม่เชื่อพรุ่งนี้จะทำให้แก้วแตก10 ใบให้คุณดูเลย พอเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันค่อยหักเงินเดือนเธอทีหลัง เชียว เท่าแก่ คุณรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ทำไมถึงได้บอกว่าฉันขโมยเหล้าล่ะ เรื่องมันเกิดขึ้นกระทันหันมาก ฉันเลยไม่มีวิธีคิดที่ดีกว่านี้ แต่เธอก็ได้กลับมาแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะเธอช่วยพวกเราได้กลับมา ป่านนี้ฉันก็คงยังอยู่ที่เกาะนั่น โทรศัพท์ของคุณส่งพวกเราไป โทรศัพท์ของฉันพากลับมา ทางเดียวกันแต่กลับสวนทางกัน ทำไมเขาคนนั้นถึงให้ของสิ่งนี้กับพวกเราล่ะ โอ๊ย ฉันจักกะจี้นะคะ ง่ายนิดเดียว ถ้าไม่ใช่เพราะอยากกำจัดพลังนี้ทิ้งไป ก็คงจะเป็นหลอกใช้พวกเราอยู่แน่ๆ แล้วพวกเราจะทำยังไงดีคะ ก็ต้องรู้ให้ชัดเจนก่อนว่าพลังบ้านี่มันคืออะไรกันแน่ เรื่องที่กล่าวหาเธอวันนี้ฉันขอโทษนะ ลองชิมนี่สิ ฉันทำเองแต่เย็นหน่อยนะ ไม่เป็นไร ฉันชอบกินของที่เท่าแก่เป็นคนทำที่สุดเลย ฉันเอาแต่ใจหน้าตึงใส่เธอตลอด แล้วยังกล่าวหาเธออีกเนี่ยนะ ฉันไม่คิดว่าตัวเองมีดีอะไรตรงไหนเลย ข้อดีอย่างเดียวของฉันคงอาจจะเป็นให้เงินเดือนละมั้ง เท่าแก่คุณยังจำได้ไหมว่าพวกเรารู้จักกันได้ยังไง จำได้สิ แต่ว่าตอนนั้นฉันทำเพื่อตัวเอง ไม่ได้จะช่วยออกตัวแทนเธอซะหน่อย ดังนั้นหากเธอประทับใจฉันเพราะเรื่องนั้นเธอคิดผิดแล้ว เพราะเรื่องนั้นฉันก็เลยรู้สึกดีกับคุณ แต่ว่ามันก็ไม่สำคัญ เพราะว่าการชอบใครสักคนไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลนี่นาใช่ไหมคะ <laughs> หัวเราะอะไรอีกยะ แก้มเธอเลอะครีมนะอะฉันไม่ทันระวัง <laughs> เท่าแก่ตรงนั้นคุณ อ๋อ สิงโตทะเลกัดนะ แล้วพวกเราจะทำยังไงกันต่อล่ะคะ เรื่องบ้าบอพวกนั้นต้องเกิดขึ้นอีกแน่ๆ คืนนี้ก็อย่าเพิ่งกลับเลย อยู่ที่นี่กับฉันก่อนก็แล้วกัน ฮะ ค้างที่นี่เหรอ ฟึบ เอ๊ะ อาย นี่มันที่ไหนอีกเนี่ย ฮะ หวัดดีพ่อหนุ่มน้อย พี่ก็คิดว่านายยังไม่ได้ออกมาจากเกาะซะอีก เฮ้ นี่เธอจะเป็นบ้ายังไงอีก รีบหันไปทางอื่นสิ นี่ร้านของนายสินะ เธอคือใครเหรอ สารภาพกับพี่มาซะดีๆ ไม่งั้นจะกัดให้ไหลหลุดเลย หยุดโวยวายได้หรือยัง พรุ่งนี้ฉันก็ไปส่งพี่ซื้อตั๋วกลับ ตั๋วกลับงั้นเหรอ แหกตาดูสิ ฉันไม่มีทั้งพาสปอร์ต ไม่มีทั้งโทรศัพท์อีก ไม่มีเงินด้วย นายซื้อตั๋วให้ฉัน แต่ก็ยังขึ้นเครื่องไม่ได้อยู่ดี สุดจะทนจริงๆยายคนนี้ เต้า ไม่สิ เจ้าอี้ ดึกมากแล้ว ฉันกลับห้องก่อนนะ นายอยู่กับเพื่อนนายเถอะ ไม่ต้องกลับหรอก มันดึกแล้ว พรุ่งนี้ฉันมีธุระน่ะ ฉันกลับดีกว่า ก็ได้ งั้นเธอรอแป๊บ เดี๋ยวฉันขับรถไปส่ง รอยกัดนั่นไม่ใช่ของสิงโตทะเลใช่ไหม เออ ผัว โอ้ย ร้านเหล้าหลิงตาง คริงคริง ทำไมรู้สึก เอ๊ะ เอ้ย อะไรวะเนี่ย ฮัชิว ฉันไม่ได้ฝันไป นี่มันเรื่องจริง ฉัน ตอนนี้คือ เถ้าแก่ ถ้าตอนนี้ฉันเป็นเถ้าแก่ ถ้างั้น เถ้าแก่ก็เป็นฉันงั้นเหรอ ฉันต้องรีบไปหา เอ้ย ฉันต้องรีบโทรไปเดี๋ยวนี้เลย เพราะเคสโทรศัพท์นั่น ช่างเถอะ อย่าเพิ่งไปสนใจเคสโทรศัพท์ แล้วรหัสมันคืออะไรวะเนี่ย ใช่แล้ว นี่มัน รูปคู่ของพวกเรา ถ้าเถ้าแก่ใช้รูปคู่ตั้งเป็นรูปหน้าจอเหรอเนี่ย งั้นเขาก็ต้องชอบฉันนะสิ แล้วทำไมเขาถึงไม่สารภาพรักกับฉันล่ะ?